สวัสดีครับ ผมปังนะครับครูฝึกที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัทโตโยต้าภูมิใจคุณวาสีนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมรีวิวรถยนต์ Hilux Revo D นะครับ Z Edition นะครับ เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เดี๋ยวพาไปชมกันครับผม และคันนี้นะครับ รถยนต์ Hilux Revo D Z Edition ของเรานะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรที่ปรับปรุงมาใหม่เพิ่มเติมเยอะเลยนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ เริ่มจากเครื่องยนต์เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ มาพร้อมกับตัวขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เทอร์โบนะครับ รวมถึง ชุดตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ ด้านหน้านะครับ ในเรื่องของตัวรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ออกแบบมาให้มีความสปอร์ต มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ เป็นแถบสีดำเงานะครับ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ดูรถดูบึกบึน ดูสวยงามนะครับ ไฟหน้าครับ เกรดรุ่นคันนี้เป็นเกรดรุ่น Mid นะครับ จะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Bi-Beam นะครับ และมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ซึ่งให้ลำแสงเนี่ยที่ส่องสว่างที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไกลมากนะครับ ทำให้เลยเรื่องของตัวความปลอดภัยของผู้ขับขี่เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และด้านข้างของรถ Hilux Revo D ของเรานะครับ จะเห็นว่ามีการออกแบบมาให้เป็นแบบ wide body นะครับ เพื่อเน้นในเรื่องของทำให้รถเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็รองรับในเรื่องของการเปลี่ยนล้อต่างๆ ให้ถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยคือด้านล่างนะครับ ก็คือล้อทั้งสี่ล้อ มีการปรับขนาดจาก สิบหก นิ้วเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มีการใส่เป็นล้ออลลอยให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ รวมถึงยางนะครับ จะใช้ยางในส่วนของตัวรถเก๋งมาใส่ในสี่ประตูตัวเตี้ยของเรานะครับ เพื่อเน้นในเรื่องของตัวความนุ่มนวลนะครับ การขับขี่ให้ feel เหมือนขับรถเก๋งขับรถ เอส ยู วี เลยก็ว่าได้ครับผม และช่วงล่างของเรานะครับสำหรับ Hilux Revo D นะครับ ถือเป็นไฮไลท์ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลยนะครับ รถตัวเตี้ย สี่ ประตูนะครับ มีการปรับเอาชุดช่วงล่างของ Hilux Revo จีอาร์สปอร์ต ตัวเตี้ยเข้ามาใส่ใน Revo ตัวเตี้ย ทั้งรุ่นเกรด Entry แล้วก็เกรด Mid คันนี้นะครับ มีการปรับจูนโช้คอัพใหม่นะครับ คอยสปริงใหม่รวมถึงตัวแหนบต่างๆนะครับ เพื่อ หนึ่ง ต้องได้รองรับน้ำหนักได้ดีด้วย สอง ในการเกาะถนนการทรงตัวต้องดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งล้อเปลี่ยนทั้งยางใหม่นะครับ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านในนะครับ การใช้สอยต่างๆเนี่ยจะเหมือนรถ เอส ยู วี มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ การนั่งต่างๆจะสบายมาก เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ เราจะเห็นสัมผัสแรกเลยก็คือความกว้างขวางของห้องโดยสารนะครับ ซึ่งรองรับในเรื่องของความเป็นครอบครัวได้นะครับ ใช้งานส่วนตัวได้นะครับ เบาะเรายังใช้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ซึ่งดูแลรักษาก็ค่อนข้างง่ายนะครับ และมีความนิ่มนะครับ มีสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะดีมากในเรื่องของตัวเบาะนะครับ พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มปรับฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้นะครับ แล้วก็ปรับในเรื่องของตัวหน้าจอ ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ชุดของตัวเครื่องเสียงนะครับ สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารที่ให้มาค่อนข้างครบเลยเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญเลยไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการเพิ่มในเรื่องของตัวแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้นะครับ เพื่อความสะอาดของห้องโดยสารนะครับสำหรับลูกเราหรือว่าครอบครัวของเราในการนั่งโดยสารภายในรถคันนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เกียร์นะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกของลูกค้าที่ แล้วแต่การใช้งานในเรื่องของความเหมาะสมแล้วกันเนาะนะครับ ที่สำคัญเลยมีตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับ รองรับในเรื่องของโหมดการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานของทางลูกค้าและผู้ขับขี่เองให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และนี่ก็คือรถยนต์ Hilux Revo D นะครับ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เราได้ชมกันไปแล้วนะครับ มีการออกแบบในเรื่องของตัวดีไซน์ต่างๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางรถยนต์ Toyota อยู่แล้วนะครับ มีความสวยงาม มีความสปอร์ต ดุดันแหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวช่วงล่างใหม่นะครับ ใส่ในเรื่องของตัวช่วงล่าง จี อาร์ เข้ามานะครับ ทั้งในเรื่องของตัวขนาดของตัวล้อตัวยางใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งเน้นในเรื่องของความนุ่มหนึบแล้วก็แน่นนะครับ เอาถนนเกาะถนนอยู่มากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยควบคุมรถได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ภายในนะครับ บอกเลยว่าเน้นในเรื่องของสายครอบครัวนะครับ สายใช้งานส่วนตัวนะครับ มีขนาดห้องโดยสารที่กว้างใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ระบบความปลอดภัยครบจบในคันเดียวนะครับ ลูกค้าที่สนใจทดลองขับสามารถเข้ามาที่โชว์รูมโตโยต้าคุณวาสีของเราได้นะครับ และสามารถโทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 นะครับ ลูกค้าที่ชอบในคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งในคลิปของเราได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆดีๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในรถคันหน้านะครับ จะเป็นรุ่นอะไรรอติดตามชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ